หนูเห็นยูทูบเบอร์ใช้แอปนี้ให้ดูเป็นอะไรที่fantastic มากชอบชอบ เติมเกมไม่เสียเงินด้วยค่ะ ชอบ very good พัฒนาต่อไปค่ะ วันนี้ครับผมนะก็จะมีแอปหาเงินฟรีเป็นแอปมาใหม่นะก็ถือว่านะผมได้รับการยอมรับจากคนที่เล่นนะครับผมนะก็จะเป็นแอปอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ก็ channel ของ ANC Studio ก็จะเป็น channel เกี่ยวกับการสอนหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรี เว็บหาเงินฟรียูทูบเบอร์นายหน้าฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปใหม่ๆนะ เดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้คุณดูนะครับใหม่ๆทุกๆวันนะครับผมนะก็กดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดติดตามให้เอ้ยแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมนะก็มีแอปหาเงินฟรีนะครับเป็นแอปใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนาะแล้วก็เป็นที่ยอมรับจากคนที่เล่นนะแล้วก็จากคนที่ดูช่อง YouTube คนอื่นๆนะครับก็บอกว่าแอปนี้นะสามารถที่จะถอนเงินเข้าสู่เกมต่างๆ ก็หมายถึงว่าถ้าใครเล่นเกมก็สามารถที่ถอนเข้าเกมได้ด้วยเนาะเดี๋ยวแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ โอเคครับผมนะก็มาที่ Play Store นะครับผมนะก็ชื่อแอปก็มีชื่อว่า M Gamer นะครับ Win Free Diamond ยู ซี Royal Pass แล้วก็ Cash นะครับ ซึ่งแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับอะไรเราก็มากดตรงที่ตรงนี้นะ แต่ว่าก่อนที่จะไปกดนะ เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนนี้เลยนะ หนูเห็นยูทูบเบอร์นะครับอ่าใช้แอปนี้ให้ดูแล้วก็เป็นอะไรที่fantastic มากเลย ชอบชอบแล้วก็เติมเกมไม่เสียเงินด้วยนะคะอ่าหมายหมายถึงว่า คนที่เล่นเกมอยู่ก็สามารถที่จะเล่นแอปนี้แล้วก็เติมเกมได้ เช่นเกม พับจี นะ Free Fire นะ ใครที่เล่นเกมพวกนี้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะมาเติมได้นะโดยมี พับจี Free Fire Mobile Legends แล้วก็ Lord Mobile เนาะ อันนี้ก็เป็น พับจี นะครับ ก็ แปด ยู ซี ก็เท่ากับ หนึ่งพัน coin เท่าไหร่สักอย่างหนึ่งนะของเขาเนาะ อันนี้ก็เป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชีของอินเดียนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น พับจี นะครับ อันนี้ก็เป็น PayPal นะครับผม Mobile Legends เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกี่ยวข้องกับแอปอะไรนะ กดที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็กดแปลภาษาด้วยนะครับ อ่า แอปนี้เกี่ยวกับแอป M Gamer App ให้สกุลเงินเกมฟรีสำหรับเกมมือถือที่คุณชื่นชอบ แอปนี้มีสกุลเงินต่างๆ ก็ประมาณนี้ มันเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะ ยอดดาวน์โหลดก็คือ หนึ่ง ล้านคน แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบ เมษายนนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ โอเค ตามนี้เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดเลยนะ กดติดตั้งเลยนะครับ ขนาดคือ สิบ เมกะไบต์นะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับผม สำหรับใครที่เล่นอยู่นะ ก็ มีอะไรที่ผมยังไม่รู้นะ เกี่ยวกับแอปนี้ก็บอกได้นะ ใต้คอมเมนต์นี้เลย เพราะว่าผมเพิ่งเล่นแอปนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปดูรีวิวของคนอื่นเลยนะ อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นครั้งแรก แล้วก็จะมั่วเองเลย หมายถึงว่า จะมั่วเองในส่วนของเมนูต่างๆว่ามันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปศึกษาไปพร้อมกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็เราก็มากดเปิดเลยนะครับอ่า ผมกดเปิดนะ มันก็ขึ้นว่าเป็น พับ จี เลยเห็นไหม พับ จี แล้วก็ พับ จี ยู ซี ได้เป็นสกุลเงินของของ พับ จี นะ ผมกดที่ตรงนี้นะ กดตั้งหนึ่งครั้งนะครับ อ่ากดมันไม่ได้นะ ต้องเลื่อนหรือเปล่า เลื่อนซ้าย อ่า เลื่อนซ้าย มันจะมีเกม Free Fire ด้วย แล้วก็ พับ จี น่าจะได้เป็น Get Official พับ จี ยู ซี น่าจะได้เป็น ยู ซี นะ แล้วก็ Free Fire ก็จะได้เป็น Pet Diamond นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Earn Money หมายถึงว่าเราจะถอนเงินเข้าสู่ PayPal ก็ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นก็เราก็มากดที่ Get Start นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ และก็เขาก็จะให้เราล็อกอินนะครับ ซึ่งสามารถที่จะล็อกอินผ่าน สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือผ่าน Facebook ช่องทางที่ สอง ก็คือผ่านอีเมลนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ล็อกอินผ่านอีเมลดีกว่านะครับผมนะ แล้วก็เป็นอีเมลที่มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ PayPal ได้ หมายถึงว่าอีเมลที่คุณสมัครกับ PayPal นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนนะ ก็ เมื่อกี้ผมลองกดนะ คือเรากดที่ล็อกอินอีเมลนะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะ ก็คืออันแรกที่จริงมันจะขึ้นให้ว่า agree แล้วกด agree นะ ขวามือแล้วก็ ถ้ามันให้อยากให้เรายอมรับอะไรสักอย่างแล้วก็กดยอมรับด้วยนะ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรามากดที่ว่า sign up นะครับผมตอนนี้นะ ตรงนี้นะ sign up แล้วก็เราก็กรอกข้อมูลอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ username ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอกแป๊บนึงนะ พอเรากรอกเสร็จนะ อีเมล แล้วก็ password แล้วก็ username ของเรา แล้วก็กด sign up นะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมกรอกอีเมลเสร็จแล้วก็กด sign up มันก็จะมีอีเมลส่งเข้ามาในอีเมลนะ ก็ให้เรามากดตรงนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับ หลังจากที่ผมกดเข้าไปนะครับ ในอีเมลมันจะมีอีเมลของเรา แล้วก็จากนั้นก็จะมีลิงก์นะ ลิงก์ ยู อาร์ แอล แล้วก็กดที่ลิงก์แล้วก็มันก็จะมาอยู่ในหน้าตานี้นะครับ ก็คือว่า successful verify your email หมายถึงว่าเราได้รับการยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้เข้ามายืนยันอีเมล แสดงว่าเราสามเราสมัครยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็อาจไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองเนาะ ก็อย่าลืมนะครับมากดยืนยันอีเมลในอีเมลของเราด้วยอีเมลที่เราไว้ทำการสมัครนะครับ แล้วก็ถ้ามันขึ้นหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปสู่ในหน้าแอปกันต่อนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ในหน้าแอปนะไอหน้าแอปนะครับ เราก็กรอกอีเมลของที่เราได้ลงทะเบียนไว้ แล้วก็กรอก password ด้วย แล้วก็กดล็อกอินนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ผมได้กรอกข้อมูลเป็นสัตว์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับเหรียญเข้ามานะครับผม หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ภายในแอปก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะ ผมก็เพิ่งเข้ามาเลยนะ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรกันก่อนนะครับ แล้วก็ต้องทำอะไรกันทีหลังนะ ซึ่งมันมีเมนูที่ผมได้ดูตอนนี้นะครับผมนะครับ ก็คือว่าอันนี้คือให้เราไปติดตามในส่วนของ Instagram ของเขา แล้วก็อันนี้คือเป็นเกมทัวร์นาเมนต์ แล้วก็เป็น Survey แล้วก็เป็น Task Offer อันนี้น่าจะเป็นเกมการแข่งขันครับ แล้วก็เป็น Survey กับ Task Offer Task Offer น่าเป็นงานที่เราไปดาวน์โหลดแอปต่างๆ แล้วก็ Survey ก็เป็นการทำแบบสอบถาม ส่วน Lucky Draw ก็เป็นการสุ่มนะครับ เป็นการสุ่ม coin Lucky Jackpot ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Input Code ให้เป็นให้เราใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนะครับ ในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวลองกดเข้าไป Earn total ห้าร้อย coin to unlock this feature แสดงว่าเราต้องใส่นะครับ ถึงเราจะได้รับการปลดล็อกนะครับผมนะ น่าจะมีฟีเจอร์อื่นนะครับผมนะไม่น่าจะเป็นฟีเจอร์การถอนเงินหรือเปล่านะ ถ้าเราไม่ใส่รหัสแนะนำของเพื่อน น่าจะถอนเงินไม่ได้หรือเปล่านะครับ อ่า เราก็มาที่เมนู invite friend นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตรงนี้มีคำว่า มีคำว่าอะไร note friend referral earn not consider do not user clone ห้าม ห้ามเราโคลนแอปหมายถึงว่าไปทำทำผิดนะครับ ผิดกติกาของเขานะครับผม เราจะได้รับ ห้าร้อย coin นะครับ แล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก coin ของเพื่อนของเรานั่นเอง อันนี้คือยังใส่ไม่ได้เนาะ My friend ก็ยังไม่มีเพื่อนนะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปหาวิธีการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนก่อนนะครับ Locket เดี๋ยวผมจะไปหาเมนูในการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนก่อนนะครับผม โอเคครับ ก็วิธีการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนะคือเรามาที่คำว่า input code นะครับ แล้วก็เขาว่าให้ get ห้าร้อย coin for invite code หมายถึงว่าตอนนี้นะครับในส่วนของการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนคือมันล็อกอยู่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องไปหาคะแนนนะครับให้ครบ ห้าร้อย คะแนนนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้เราถึงจะใส่รหัสแนะนำของเพื่อนได้นั่นเองเนาะซึ่งวิธีการหารหัส ซึ่งวิธีการหานะครับ วิธีการหาคะแนนนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาไปสอนเนาะคะแนนของเราตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับผมนะ หนึ่งร้อย คะแนนนี้มาจากอะไรเดี๋ยวเรามากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ว่า history นะครับผม ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะอ่าเรายังไม่ขึ้นนะโอเคครับผมนะก็คะแนนของเราเมื่อกี้คือมาจากการที่เราสมัครนั่นเองเนาะ สิ่งที่เรานะผมสามารถที่จะหาคะแนนได้คือ หนึ่ง มาจากการที่เล่นเกมทัวร์นาเมนต์ สอง มาจากการที่เรานะครับทำ survey นะ เดี๋ยวมาดูครั้งแรกก่อน เกมทัวร์นาเมนต์ก็จะมีทั้งหมด สาม เกมด้วยกันนะครับผมนะ แล้วก็ Survey Offer นะครับ ก็จะมีการทำแบบสอบถามนั่นเองเนาะ แล้วก็ Task Offer ก็คือเป็นการไปดาวน์โหลดนะครับผมนะ ดาวน์โหลด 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 ที่เป็นคำว่า Open ก็คือไปดาวน์โหลดนั่นแหละ ก็คือ แต่ว่าถ้าเป็น Watch ก็คือว่าให้เราไปดูวิดีโอนะครับ อ่า ผมคิดว่าการดูวิดีโองั้นน่าจะง่ายที่สุดนะครับ ส่วน Lucky Draw เกมนะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเกมให้เราเล่นที่เป็น Lucky Draw นะครับผมนะ อันนี้เลยนะ อือฮึ ต่อมาคือ Lucky Jackpot นะครับ อ่า ก็เป็นการเป็นเป็นการสุ่มนะครับ ผมคิดว่านะ อ่า ในส่วนของเมนู เมนูถอนเงินนะครับ ก็จะมีการถอนเงินเข้าสู่ PayPal พับ จี Free Fire พับ จี Lite Mobile Legends แล้วก็ Lord Mobile นะครับผมนะ สิ่งที่เราจะถอนเงินคือเข้าสู่ PayPal แล้วก็ พับ จี แล้วก็ Free Fire แล้วแต่เรานะ ผมกดที่ PayPal ก่อนนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งต้องใช้แต้มทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย แต้มนะครับ สูงสุดก็คือ สิบ ดอลลาร์ ซึ่งต้องใช้แต้มทั้งหมด เจ็ดหมื่น แต้มนะครับผม อ่า ถ้าเราเป็นสายแนะนำเพื่อนนะครับ กดที่ invite friend เราแนะนำเพื่อน หนึ่ง คนครับ เราจะได้รับคะแนนไป ห้าร้อย coin เดียวกันนะ และจะได้รับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน coin ของเพื่อนนะครับผม อ่า ในส่วนนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการหาแต้มเพื่อจะปลดล็อกในการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนั่นเองเนาะ ขั้นแรกผมนะ ส่วนเกมทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวผมขอก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเกี่ยวกับ Task Offer นะตรงนี้นะ แล้วเราก็มาดูวิดีโอนะครับ กด Watch เลย ซึ่งวิดีโอตรงนี้นะครับ เราต้องดูนะครับ แล้วก็กดกากบาทไปนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดเกม ก็หยุดวิดีโอก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่ดูวิดีโอเสร็จผมกดกากบาทไปนะ อ่า ผมได้รับไป หก coin ด้วยกันนะ หก คะแนนนะครับ อ่า แล้วก็เราก็มาดูวิดีโอกันต่อนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมดูวิดีโอไป สอง วิดีโอก็ได้รับแต้มไปอีก สิบสอง แต้มนะครับผมนะ ก็คิดว่านะครับ ก็เป็นการดูวิดีโอครั้งหนึ่งได้รับ หก แต้ม เราต้องดูวิดีโอจนถึง จนถึง หกร้อย เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งร้อย วิดีโอถึงจะได้ หกร้อย แต้มนะครับผมนะ แล้วก็ถอนเงินอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ขั้นต่ำก็คือ ห้าพันห้าร้อย แต้มนะครับผมนะ ก็ผมคิดว่านะให้เรานะครับมาเล่นเกมแล้วก็ทำแบบสอบถามน่าจะได้เยอะกว่านะครับผมนะ เหมือนทำแบบสอบถามเหมือนพวกนี้นะก็มีหลากหลาย กดที่ Start ก็จะไปในส่วนของหน้าของแบบสอบถามนะครับ อ่า วันนี้ก็จะไปในหน้าของแบบสอบถามนะครับผม ก็รอสักครู่หนึ่งนะ อ่า แล้วก็อันนี้คือเริ่มต้นแล้วก็ได้รับ หนึ่งร้อย คอยนะครับ อ่า กดยอมรับนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือบอกเกี่ยวกับอายุของเรานะครับผมนะ โอเค ในส่วนของอันนี้ Task Offer ก็ถ้าเราจะไปเหมือน Open ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นการทำแบบสำรวจเหมือนกันก็จะมีคอยอยู่ข้างหลังนะครับ และก็ถ้าเป็น เอ จี Task คืออะไร ยังเปิดไม่ได้นะ เอ เอส Task คืออะไร เอ เอส ก่อน ผมกำลังหาในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับผมนะหมายถึงว่าดาวน์โหลด อ่า เหมือนอันนี้เราก็ไปดาวน์โหลดแอปนะครับ เหมือนอันนี้แอป Uno Survey แอป City of Game นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดไป พอเราดาวน์โหลดแล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะ เหมือนนี่คือถ้าเราแค่เราสมัครนะ Register and complete first survey ก็คือเราแค่สมัคร แล้วก็ทำแบบสอบถามอันแรกให้เสร็จสิ้นเราก็ได้รับแต้มไปเลย แปดพันห้าร้อยสามสิบสอง แต้มก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะครับ โอเคครับผมนะก็อันนี้คือในส่วนของแบบสอบถามนะ ส่วนในส่วนของเกมนะ เกมทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวผมกดเข้าไปนะครับ เกมทัวร์นาเมนต์ก็จะมีเกม สาม เกมด้วยกันนะ ผมจะลองเล่นเกม Touch Piano นะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณว่าให้เราจิ้มถ้าเปียโนมันเลื่อนลงมาแล้วก็จิ้มนะ แต่ว่าอันนี้คือ Touch Piano อันนี้คือ สามหมื่นสามพัน coin รางวัลสูงสุดนะครับ แล้วก็ดูสถิติก่อนนะ rank นะครับ อ่า ก็คือคนที่อยู่อันดับที่สูงที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งก็อยู่ที่คะแนนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนด้วยกันนะครับ เราก็ต้องทำให้ได้นะครับผมนะ กดที่คำว่า play now นะครับผม กดเลย ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กดที่ว่า play นะครับผม กด กด กดนี่เลยนะครับผม อ่า ก็คือถ้าผมกดผิดมันก็จะเป็น game over แล้วก็จะมีโฆษณาเข้ามานะครับ โอเค ผมกดอีกครั้งหนึ่งนะ เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันต้องใช้สมาธิมากเลยทุกคน เกือบแล้วเมื่อกี้ อ้าว game over ทำได้ สี่ร้อย คะแนนเนาะ โอเค ก็ถือสนุกอยู่นะทุกคนนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขอรีวิวประมาณนี้ในส่วนของเกมเนาะ เพราะว่าถ้าเล่นไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเลยเวลาตอนนี้ก็ สิบสี่ นาทีแล้วทุกคนนะ ก็ อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนเกมอื่นๆก็สามารถที่จะไปเล่นกันได้นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปนี้ถ้าใครอยากเล่นเนาะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมสไตล์นี้คิดว่ายากก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับผมนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลิงก์การสมัครผมจะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วน อ่ารหัสแนะนำนะครับ ผมก็จะแปะไว้ทางขวามือตรงนี้เลยนะ ก็อันนี้เลยนะครับผมนะ C A T H R H U Z Z L ตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยตัวพิมพ์เล็กด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะใส่ก็ต่อเมื่อเราต้องไปทำคะแนนให้ได้ถึง ห้าร้อย คะแนนก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ